เกือบขิดไปแล้วนะเยชื่น เมื่อชายชุดดำในอดีต ปรากฏตัวเข้าช่วยชีวิตเยชื่นได้ทันเวลา และยังกำชับอีกว่าถ้าไม่อยากให้ครอบครัวคุณตาย บอกให้เยชื่นพาครอบครัวหนีไปให้ไกลขวัญเนตรจำได้ทั้งเสียงและรอยสักจึงเอ่ยถามขึ้นว่าใช่นะจักรใช่ไหม แต่ชายชุดดำไม่ตอบอะไร จังหวะนั้นตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ชายชุดดำก็รีบหนีไปทันที ส่วนคนร้ายที่อารัมพาสั่งให้มากำจัดเยชื่น ก็กระโดดหน้าผาหนีเช่นกัน ความลับที่ปกปิดมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี ได้ถูกเปิดเผยแล้ว ภาคินได้รู้ทุกเรื่องที่เขาเคยสงสัยในตัวขวัญเนตร เขาช็อกมากกับเรื่องราวที่ได้รับรู้ว่าขวัญเนตรคือพี่นิรันดาของเขา ความรู้สึกหลายอย่างประเดประดังเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แม่คือคนต้องสงสัยในการทำร้ายน้าแก้วเมื่อในอดีต และไหนจะขวัญเนตรที่บัดนี้กลายมาเป็นพี่สาวที่หายไปของเขาอีกเช่นกัน เยชื่นตัดสินใจไม่หนีตามคำขู่คนร้ายอีกแล้ว ยอมมาหาฮีรัน เปิดหน้าชนกับคนร้าย เพื่อหยุดเรื่องราวทุกอย่าง และจะเดินทางมาเพื่อบอกฮีรันในทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่นิรันดาลูกสาวเพียงคนเดียวของเขายังมีชีวิต คุณหญิงวิไลเวลานี้ไม่ไว้ใจทั้งอารัมพาและชานนท์มากๆ ตั้งใจจะกระชากหน้ากากของคนทั้งสองให้ได้ และเร่งสืบเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างภาคินและชานนท์รอเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นจะรู้ความจริงทุกอย่าง ไอ้กริบมือปืนที่อารัมพาหนีตายมา และให้ข้อมูลกับอารัมพาว่าเขาเกือบทำสำเร็จ ถ้าคนชื่อภาคินและจักรไม่มาช่วยยายชื่น อารัมพาโกรธที่ลูกชายไม่เชื่อฟัง ยังไปช่วยศัตรู แต่พอนึกๆ มีชื่อของจักรอารัมพายิ่งโกรธหนัก เพราะจักรหักหลังเธอ เธอแค้นมากที่จัดไปช่วยยายชื่น ข้าวขอให้มะลิพามาเจอฮิลัน เพราะเธอมั่นใจว่าเรื่องราวในอดีตที่เธอลืมไป ฮิลันต้องสามารถช่วยได้ แต่เมื่อมาเจอฮิลัน เธอกลับพบว่าฮิลันไม่สามารถให้ความกระจ่างได้เลย เพราะเวลานี้ฮิลันป่วยมาก มีอาการเหมือนคนบ้าคลั่งมะลิรีบออกไปตามหมอ ข้าวถึงตกใจและสงสารฮิลันมาก ฮิลันเริ่มสงบเมื่อเห็นผ้าอ้อมของนิรันดาลูกสาวของเขา ข้าวหยิบแหวนขึ้นมาถามฮิลันว่า คุณเป็นคนให้แหวนวงนี้กับฉันหรือเปล่า มันสลักคำว่ารันจวน ฮิลันได้ยินคำว่ารันจวนก็มองไปที่แหวนและจ้องหน้าข้าว เขาเอ่ยว่า รันจวน แก้ว เขาพยายามคิดแต่ก็คิดไม่ออก ฮิลันปวดหัวมาก เขาร้องด้วยความเจ็บปวด หมอและพยาบาลเข้ามาถึงห้องพอดีมะลิรีบพาข้าวออกจากห้อง พาคินพายายชื่น ขวัญเนตรไข่มุก เดินทางมาหาฮิลันที่โรงพยาบาล อารัมพาแอบมาเจอชานนท์ เธอสงสัยในคำพูดของขุนหญิงวิไลที่พูดกับเธอว่าจะทำทุกทางเพื่อไล่เธอออกจากบ้าน อารัมพาถามชานนท์ว่ารู้อะไรบ้างไหม ชานนท์ไม่พอใจที่อารัมพามัวแต่สนใจเรื่องของตัวเอง ไม่สนใจฮีรันบ้างเลย ที่เวลานี้ป่วยหนักมาก อารัมพาบอกชานนท์ไปว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉันคนเดียวนะ แต่ฉันคิดว่าคุณแม่สงสัยเรื่องของเรา ชานนท์บอกอารัมพาไปว่า เรื่องอะไรจะเกิดเราก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เราทำไป อารัมพาโกรธจัดตบหน้าชานนท์แล้วบอกไปว่าจะทำอะไรให้คิดถึงภาคินลูกของเราบ้าง ชานนท์บอกอารัมพาไปว่า ถึงคุณหญิงวิไลไม่รู้เรื่องของเรา แต่คุณก็อาจจะไม่ได้อะไรอยู่ดี ถ้าคุณอยากรู้ความจริง คุณต้องไปหาคุณฮิลันพร้อมกับผมที่โรงพยาบาล อารัมพาจึงตัดสินใจให้ชานนท์พาเธอไปเจอฮิลันที่โรงพยาบาล ทั้งคู่มาถึงโรงพยาบาล จังหวะที่กำลังจะถึงห้องพัก คุณหญิงวิไลก็มาโรงพยาบาลพอดี เมื่อคุณหญิงวิไลเห็นอารัมพามาโรงพยาบาลพร้อมกับชานนท์ก็อดที่จะพูดจากกระทบกระเทียบแดกดันถึงความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ไม่ได้มะลิรีบพาข้าวออกมาจากห้องเพราะกลัวว่าถ้าญาติคุณฮิลันลา เขากับนักข้าวจะมีปัญหา ขณะที่ข้าวถูกมะลิดึงออกมาจากห้องข้าวยังคงครุ่นคิดเป็นห่วงฮิลันอย่างบอกไม่ถูก จังหวะที่คุณหญิงวิไลอรัมพา และชานนท์กำลังจะมาถึงห้องฮิลัน ข้าวและมะลิก็เดินกลับห้องตนเอง จึงทำให้ทั้งสามไม่ได้เจอข้าว คุณหญิงวิไลอรัมพาและชานนท์เข้ามาในห้องเจอฮิลันที่ร้องเสียงดัง และพูดแต่ว่าเจอแหวนสลักคำว่ารันจวนแล้ว เผลอถึงแต่แก้ว อารัมพาทำหน้าเซ็งที่เห็นอาการของฮิลัน คุณหญิงวิไลรีบเข้าไปดูลูกชายอย่างเป็นห่วง ชานนท์มองฮิลันอย่างเป็นห่วงเช่นกัน ในที่สุดภาคินก็พายายชื่นมาถึงโรงพยาบาล ภาคินเดินเข้าไปในห้องยายชื่นรออยู่ด้านนอกพร้อมขวัญเนตรและไข่มุก ภาคินเดินตรงเข้าไปหาฮิลัน สภาพฮิลันที่นี้เวลาป่วยหนัก ภาคินสงสารพ่อมาก ภาคินบอกฮิลันว่า คนที่พ่ออยากเจอมากที่สุดเขามาแล้วครับ อารัมพาคุณหญิงวิไลและชานนท์งงกับคำพูดของภาคิน ภาคินเดินไปที่ประตู เปิดให้ยายชื่นเข้ามาในห้อง อารัมพาตกใจที่ได้เจอยายชื่น ยายชื่นตรงไปหาฮิลันและถามฮิลันว่าจำฉันได้ไหม ฮิลันมองหน้ายายชื่น แต่เวลานี้เขายังคงจำอะไรไม่ได้ ยายจึงจึงบอกฮิลันว่าหายไวๆนะ แล้วฉันจะพานิรันดาลูกสาวของคุณมาเจอกับคุณ ทุกคนที่ได้ยินก็ตกใจ โดยเฉพาะอารัมพา เมื่อฮิลันเป็นแบบนี้ทุกคนจึงคิดว่า ขวัญเนตรยังคงไม่ควรเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เพราะอาจเป็นอันตรายได้ อารัมพาที่ได้ยินว่าเยชื่นบอกว่าจะพานิรันดามาเจอฮิลัน ก็พุ่งไปที่ขวัญเนตรทันที เมื่อเจอขวัญเนตรก็ตรงไปถามว่า แกคือนิรันดาใช่ไหม ขวัญเนตรรีบปฏิเสธทำตามที่ทุกคนเตือนไว้ แต่อารัมพาไม่เชื่อ และหมายมั่นว่าจะต้องสืบให้ได้ว่าแกคือใครกันแน่ อารัมพาเริ่มไม่สบายใจกับอาการของฮิลัน จึงตัดสินใจมาปรึกษาทนายความ ขณะที่เปิดดูข้อความที่มดส่งมา ก็เกิดเห็นแหวนที่สลักคำว่ารันจวน เธอตกใจมากจึงเรียกมดมาสอบถาม จนได้รับความจริงว่าเป็นของลูกน้องเก่าชื่อมะลิ อารัมพาจึงให้มดพาไปเจอมะลิ ทุกคนตกใจมากที่อารัมพามาหาถึงที่บ้านเช่ามะลิพลอยใสแก้มบุ๋มไผ่ออกมาเจออารัมพา ยื่นรูปถ่ายแหวนรันจวนส่งให้ทั้งหมดดู แล้วถามว่าแหวนวงนี้ใครเป็นเจ้าของ ทุกคนต่างนิ่งอึ้งมะลิเริ่มเป็นติดประต่อในใจถึงเรื่องราวของขวัญเนตรที่บอกว่าคุณฮิลันเป็นพ่อ และที่น้าขวัญบอกว่าคุณฮิลันเป็นคนให้แหวน แล้ววันนี้อารัมพายังมาถามถึงแหวนนี้อีกด้วยมันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันแน่ๆมะลิจึงรีบตอบแฉไฉไป สุดท้ายอารัมพาก็ไม่ได้ข้อมูลอะไร แต่เธอยังคงสงสัย จึงให้มดคอยสืบดูคนพวกนี้ มดรับงาน ฮีรันถูกพากลับมารักษาตัวที่บ้าน และขวัญเนตรยังคงรับอาสาดูแลฮีรัน คุณหญิงวิไลจึงตัดสินใจให้ขวัญเนตรเข้ามาพักในบ้าน จะได้ไม่ต้องเดินทางหลายที่ ไหนจะต้องเดินทางจากบ้านเช่ามาที่บ้านของตน และยังต้องเดินทางไปทำงานที่บิ๊กซีอีก ภาคินเห็นด้วยแต่อารัมพาไม่พอใจที่คุณหญิงวิไลอนุญาตให้ขวัญเนตรมาพักอาศัยอยู่ด้วยกันในบ้าน ภาคินที่ไม่อยากให้เรื่องลุกลามใหญ่โต จึงพยายามเกลี่ยกล่อมอารัมพาด้วยเหตุผล สองแม่ลูกกลับมีปากเสียงกัน ภาคินต้องเจอกับเรื่องราวมากมายที่ประเดประดังเข้ามา จนตัวเขาเองรับมือไม่ไหว ขวัญเนตรที่เป็นห่วงจึงเข้ามาปลอบใจ และพูดให้กำลังใจภาคิน ยิ่งได้ผูกพันใกล้ชิดขวัญเนตรมากเท่าไหร่ ก็ทำให้หัวใจของภาคินก็ยิ่งรู้สึกรักขวัญเนตรมากขึ้นเท่านั้น เขาต้องหักห้ามใจตนเอง เพราะขวัญเนตรคือพี่สาว เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมีความรู้สึกแบบนั้นกับพี่สาวตนเอง ภาคินทุกข์ใจมาก ในที่สุดผลตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ออกมาแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างชานนท์กับภาคิน ความน่าจะเป็นในการเชื่อมโยงทางสายเลือด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณหญิงวิไลทั้งตกใจและเสียใจ แต่ก็เป็นไปตามที่คาดไว้ ที่เธอเสียใจ เพราะเธอรักภาคินเหมือนหลานแท้ๆ ภาคินเป็นเด็กดีตลอดมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมกันต่อในละคร ตามหารักที่เธอลืม คลิปนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช anel เรา ฝากแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณมาก